ขอเสียงคนไทยหน่อยครับ สบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะ
สบายดีไหมครับ ผมสวัสดีครับผมแบมแบม GOT7 นะครับผม วันนี้นะครับก็ได้รับหน้าที่นะครับผมเป็น พิธีกรในวันนี้นะครับผม แล้วก็เป็นล่ามด้วยนะผมยังไงก็ วันนี้ผมจะเต็มที่นะครับก็ถ้าเกิด ไม่รู้ว่าจะมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะผมแต่ว่าหวังว่าจะไม่มีนะผมถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ หัวเราะให้หน่อยเลย
โอ้ยน่ารักจังเลยตาหนู
ดีครับผมในเดี๋ยวเดินดูใกล้ๆหน่อย วันนี้นะครับผมมีทั้ง วงรุ่นน้องนะครับผมก็มีรุ่นพี่ด้วยนะครับผม ก็เจอเลยครับ ฟังนี้ด้วยไหมครับ โอเคครับผม ในฐานะพิธีกรนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะขอเช็คกันก่อนนะครับว่าทุกคนเนี่ย พร้อมที่จะสนุกกันไหมครับผมขอชั้นหนึ่งก่อนครับทุกคนพร้อมไหมครับ ชั้นสองนะครับผมชั้นสองทุกคนพร้อมไหมครับ ชั้นที่สามนะครับทุกคนพร้อมไหมครับ ทุกคนเลยนะครับผมพร้อมไหมครับ โอเคได้ครับผมยังไงก็งานในวันนี้นะครับก็ เดี๋ยวผมก็จะโผล่มาตรงกลางเรื่อยๆนะครับผม
โผล่มา หนูใช้คำว่าโผล่เลยเหรอลูก
ศิลปินคนอื่นนะครับยังไงก็ขอให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเอาจริงๆวันนี้ก็ มีทั้งรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องเนี่ยมันก็ แอบตื่นเต้นแล้วก็กดดันนิดนึงนะครับผมยังไงก็เดี๋ยววันนี้ผมเต็มที่ครับอยากให้ทุกคนเนี่ยมาสนุกกันจนถึงโชว์สุดท้ายเลยนะครับผม
อ่า
ถ้าทุกคนพร้อมไปต่อไหมครับ
พร้อมค่ะ
เสียงเบาจังเลยไม่ได้ยินพร้อมไปต่อไหมครับ
พร้อม
โอเคครับผมเพลงนี้ถ้าเกิดใครรู้จักก็ช่วยร้องท่อนที่รู้ก็พอแล้วครับผม โอเคครับถ้างั้นไปกันแล้วผม Continue let's go.